Palantir กระโดดเปิด gap บวกไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าดอลลาร์ ตอนนี้เป็นโอกาสหรือความเสี่ยง และหุ้นตัวต่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือ Amazon Nvidia เราต้องติดตามอะไรบ้างหลังจากที่ Google มีการปรับตัวลงเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามาติดตามกันได้เลยครับ โอเคครับ ก็ต้องบอกเลยว่าในวันนี้นะครับวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับผมมีข่าวใหญ่หลายๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศงบไตรมาสของหุ้นตัวใหญ่อย่างเช่น Amazon Lilly AstraZeneca Honeywell ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ก็ต้องติดตามกันให้ดีนะครับ แล้วก็เราต้องรอนะครับผมนะ ถ้าเราจะเทรดในช่วงไตรมาสก็จะมี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Palantir เนี่ยเราอาจจะเทรดได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าสมมุติถ้าเราไปซื้อหุ้น Google ในวันประกาศงบไตรมาสเนี่ยมันก็อาจจะขาดทุนหรือ เอ เอ็ม ดี ที่ลงแรงได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่รอหลังประกาศงบไตรมาสเนี่ยมันจะเป็นลดความเสี่ยงได้ดีมากกว่า แล้วก็จะเป็นการชนะแบบ long term ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาพูดคุยกันครับ แน่นอนนะครับว่าหุ้นนะครับต่างๆมากมายนะครับมีการประกาศงบไตรมาสมาสัปดาห์นี้เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น พวก Meta สัปดาห์ก่อนนะครับ Amazon ที่จะประกาศวันนี้รวมถึงหุ้น Palantir ต่างๆมากมายนะครับประกาศแล้วเยอะมากๆนะครับ ซึ่ง เรามาพูดคุยกันนะฮะ Palantir นะครับผมผมมีมุมมองที่น่าสนใจอย่างนี้ครับ อย่างแรกครับ ถ้าเรามาดูกราฟของหุ้น Palantir ใน Time Frame Week เราจะเห็นว่าผมเนี่ยใช้ช่วงเวลาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาช่วงต้นปีนะครับในเดือน หนึ่ง วันที่ ห้า จนถึง สองพันยี่สิบสี่ เดือน สอง วันที่ สิบหก ก็ประมาณ เจ็ด week แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับ Palantir มี performance ทำกำไรบวกของส่วนต่างราคาอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หลังจากการบวกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการพักฐานลงมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของการที่เขาทำไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แล้วก็การพักฐานตรงนั้นเนี่ยครับ ก็มีการปรับตัวลงมาในเส้นของ Homily Rainbow สีเขียว ซึ่งเป็น Homily Rainbow เส้นชีวิตนั่นเองนะครับ ซึ่งเส้นชีวิตตรงนี้นะครับผมนะ ก็เห็นไหมครับ ราคาก็มีการพักฐานหลายวีคเลยนะครับ ผมจะเห็นว่าราคามีการพักฐานประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ เจ็ดถึงแปด วีคเลยด้วยซ้ำ และราคาก็มีการปรับตัวต่อได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับผมนะ ราคาเนี่ยมีการลงมา retest แค่เส้นสีเส้นสีแดงเอง และมีการพุ่งขึ้นไปต่อ และในปัจจุบันเนี่ยครับ Time Frame Week ของแท่งล่าสุดเลยที่ยังไม่ปิด week นะ ก็จะเห็นว่าเงินทุนไหลเข้าแล้ว และรายใหญ่ก็เยอะมากๆนะครับผมนะ แทบจะทะลุขึ้นไปเลยด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับผม เป็นโอกาสในระยะกลางนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราพอตนะครับในช่วงของต้นปีเลยสัปดาห์ต้นปีจนถึง สัปดาห์ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งดำเนินไปถึงแค่หก week เองนะครับ ตอนนี้เป็น week ที่ หก และยังไม่ปิดด้วย ก็อาจจะมีเวลาถึง week หน้านะครับ ที่ราคาอาจจะมีลุ้นไหม จะถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับผมนะ ถ้าดูจากข้อมูลจาก ดี อี ไหลเข้าด้วยใน Time Frame Week ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ถ้าเรามาดูกันครับ บวกแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างของ ยี่สิบแปด ไปถึง สี่สิบสอง ก็ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม แต่ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะลงเลยหรือ มันขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วไม่สามารถจะขึ้นได้อีก ก็ไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับ ราคามันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ข้อมูลปัจจุบันบ่งบอกถึงโอกาสมากกว่าความเสี่ยงนั่นเองนะครับ โอเค และถ้าเราไปดูในส่วนของกรณีที่ worst case scenario เลยเนี่ย worst case นะครับ เราจะดูแค่ การปรับตัวลงเลยนะครับ ไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยเนี่ย การปรับตัวลงอย่างเดียวเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีการปรับตัวลง ราคาก็มีโอกาสลงได้ถึง เจ็ดสิบสามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ หรือบริเวณเส้นสีเขียวนั่นเอง ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญในกรณีที่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เขาขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีการพักฐานลง ซึ่งการพักฐานตรงนั้นเนี่ยลงมาอยู่เส้นสีเขียวนะครับ ต้องติดตามกันให้ดีและอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลที่เราจะดูเนี่ยก็คือเงินทุนไหลออกนั่นเองนะครับ เงินทุนไหลออกเนี่ยเป็นความเสี่ยง เป็นความเสี่ยงที่ดีเตือนได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นเงินทุนไหลเข้าอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเงินทุนไหลเข้าแบบนี้เนี่ยก็โอเคใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินทุนไหลออกปุ๊บ เกิด bearish divergence ในทันทีเลยนะครับผมนะ ต้องติดตามกันให้ดีและโอกาสที่มันจะลงมา ก็อาจจะมีนะครับในส่วนของ ห้าสิบแปด ดอลลาร์ ติดตามไว้ให้ดี แต่ไม่ไม่ได้หมายความว่ามันจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับผมนะ เป็นโอกาสที่เราต้องติดตามกันให้ดีอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับ ซึ่งใน Time Frame Day นะครับผม Palantir ก็มีการนะครับผมนะกระโดดเปิด gap แบบสวยมากๆเลยนะครับผมนะไตรมาสที่ประกาศมาเนี่ยทำให้คนที่ไม่มีของตรงนี้เนี่ยล้วนแล้วแบบตกรถกันเยอะมากนะครับผมส่วนตัวแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าตกรถนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าผมก็ยังยึดถือแนวโน้มเดิมที่จะไม่ได้เทรดชนข่าวอยู่แล้วนะครับเพราะมันจะมีความเสี่ยงมากกว่าโอกาสอยู่แล้วนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่า Palantir เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลดำเนินงานไตรมาสนะครับผมนะรายได้ของ คิว สี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบแปด million นะครับก็บวกไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year ถือว่าดีมากๆ หรือว่าจะเป็นธุรกิจเชิงพาณิชย์โตบวก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลนะครับโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็คาดว่ารายได้ในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งปีนะครับจะโตอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมาดูกันตามเทคนิคนะครับจะมีแนวรับที่แบบแน่นๆเลยนะครับอยู่ที่ แปดสิบจุดสี่สามเจ็ด และ เจ็ดสิบห้ ห้าจุดหกสองสี่ ตามลำดับเลยนะครับ แล้วก็ยังเงินทุนไหลเข้าอยู่บ่งบอกถึงโอกาสมากกว่าความเสี่ยงในระยะสั้น รายใหญ่ก็คงเยอะอยู่นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็มองว่าหุ้นค่อนข้าง bullish เลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าการที่มันพุ่งไปแรงๆนะครับ การที่จะพักตัวมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ที่จะพักตัวประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมุมมองการพักตัวเนี่ยครับผมก็ตอนนี้ยังไม่มีนะ เพราะว่ายังเงินทุนไหลเข้าอยู่ แต่ว่าแน่นอนว่าสัญญาณหนึ่งที่เราต้องติดตามเนี่ยครับก็คือถ้าเราเอา บี บี อี มากางเนี่ยตามเทคนิคของ Homily เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้ามีแท่งเทียนสีแดงห่างจากริบบิ้นสีแดงจะเป็นจุดขายทำกำไรในระยะสั้น ก็สามารถติดตามข้อมูลตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเงินทุนยังไม่ไหลออก ก็อาจจะไม่ใช่จุดขายที่เยอะนะครับ อาจจะเป็นการแบ่งขายที่เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ ถ้าสมมติมันขึ้นมาแล้ว พอจะกำไรก็สามารถทำตามสัญญาณของ Homily ได้ หรือทำตามสัญญาณของตัวเองก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ได้นำในการซื้อขายแต่อย่างใดอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับผมนะ ก็สามารถติดตามแนวรับตรงนี้ได้ และเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของต้นทุนของรายใหญ่ในแนวโน้มระยะกลางระยะยาวให้นั่นเองนะครับผมนะ สามารถติดตามตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะดูได้ดูนะครับว่ามันจะสอดคล้องกับแนวรับหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็สำคัญนะครับ โอเค ต่อไปครับ ไปดูหุ้น Google นะครับ หุ้น Google นะครับผมก็แน่นอนว่าประกาศไตรมาสมาและราคาลง เดี๋ยวเรามาติดตามงบไตรมาสกัน แต่ตอนนี้ขอพูดถึงกราฟก่อนนะครับ กราฟนะครับใน Time Frame Week เราจะพบอะไรครับ เราจะพบว่าตอนนี้เนี่ยครับผมนะ มันเป็นความเสี่ยงมาแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกสองวันนะครับ ค่ำคืนนี้กับค่ำคืนวันศุกร์ยังไม่ปิด week ก็ยังมีโอกาสที่มันจะ flip ได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาณดูไม่ดีเลยนะครับ ก็คือใน Time Frame Week เลขหนึ่งขาลง เงินทุนไหลออกแล้วนั่นเองนะครับผมนะ เราต้องมาลุ้นนะครับว่าถ้าปิด week แบบนี้ไปอ่ะ มันจะเป็น noise หรือมันจะเป็นการ confirm ถ้าเป็น noise ก็บ่งบอกถึงอาจจะมีแรงแรง panic ซื้อขายในช่วงของประกาศงบไตรมาสอยู่แล้ว แต่ถ้ามัน flip กลับมาเงินทุนไหลเข้าได้ ก็ยังคงเป็นโอกาสอยู่นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถติดตามได้และแน่นอนว่าภาพใหญ่อ่ะการพักตัวแค่นี้เนี่ยมันจะเป็นการพักตัวบนแนวโน้มภาพใหญ่ขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับนะโอเค แล้วถ้าดูใน time frame day นะครับผมนะ time frame day ก็พบว่าราคาก็มีการเปิด gap ลงนะครับผมนะสัญญาณไม่ดีนะครับอยู่แล้ว เพราะว่าราคามีการทิ้งลงขนาดนี้นะครับหลุดมาจาก หนึ่งเก้าห้า ก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วก็ หนึ่งเก้าห้า ก็จะเป็นแนวต้านต่อไป ซึ่งแน่นอนว่ามุมมองแนวรับต่างๆเนี่ยถ้าหลุดเส้นสีเหลืองมาก็จะเจอในส่วนของเส้นสีน้ำเงินได้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้า ดอลลาร์ตามลำดับเลยนะครับตามเส้น rainbow เลยถ้าสมมติหลุดเส้นใดเส้นหนึ่งมา ก็จะเจอเส้นต่อไปได้นะครับผมนะถ้ายังเงินทุนไหลออกอยู่ ซึ่งเงินทุนไหลออกก็ออกมาเป็นวันแรกด้วยรายใหญ่ก็ลดลงด้วย ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็สอดคล้องกันที่เป็นสัญญาณ bearish นะครับ แต่ต้องให้โอกาสที่ price pattern นะครับ price pattern นะครับ ก็ถือได้ว่ายังโอเคนะครับ ยังแบบพอแบบ ไปได้อยู่นะครับ ก็คือมันลงมาทดสอบแนวรับเดิมที่มันเคยขึ้นที่เป็น sideway นั่นเองนะครับ มันขึ้นที่ sideway มาสักพักเลยนะนะครับ แล้วก็มันก็เบรกชุดรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น false break นะครับกับดักหมีลงมาทะลุขอบแนวต้านเลย แล้วก็ลงมาทดสอบแนวรับ ซึ่งทดสอบแนวรับตรงนี้นะครับ มันจะมี ซี ดี ที่มันไม่ได้มีนัยสำคัญนะ แต่เป็น ซี ดี อันดับสี่นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เลยก็คือค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับที่อาจจะเป็นแนวรับที่ไม่สำคัญ แต่ว่าเป็นแนวรับหนึ่งที่ต้องติดตามกันให้ดีและกันนะครับ แต่ว่าถ้าเงินทุนไหลออกแบบนี้ปุ๊บ ถ้าไม่ไหลเข้าก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในระยะสั้นราคาก็อาจจะลงต่อได้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแนวคิดในการมุมมองเทคนิคนะครับ โอเคเนาะซึ่งเรามาดูกันครับว่าทำไม Google มันถึงลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหตุผลที่มันรั่วเนี่ยครับก็คือผลประกอบการไตรมาส คิว สี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่ำกว่าคาด รายได้โตอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบหกจุดห้า billion แต่ต่ำกว่าการคาดหวังของนักลงทุน Cloud Business นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยเขาต้องติดตาม Cloud Business นะครับ Cloud Business นะครับ โตช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ต่ำกว่าที่นักลงทุนคาดหวังไว้อยู่ที่ สิบสอง billion และข้อ สาม ก็คือ เอ ไอ spending สูงมากนะครับ เพราะว่า Alphabet นะครับ หรือว่า Google เนี่ย ประกาศลงทุนหรือว่าประกาศใช้จ่ายใน เอ ไอ Infrastructure อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า billion ใน สองพันยี่สิบห้า นักลงทุนนะครับ กังวลในส่วนของ อาร์ โอ ไอ จะไม่คุ้มในการลงทุนนั่นเองนะครับ สรุปทั้งมวลนะครับผมก็คือว่าภาพรวมต่างๆเนี่ย Google เนี่ยก็ยังถือได้ว่าค่อนข้างระอุอยู่นะครับ ยังร้อนแรงอยู่นั่นเองนะครับ เป็นกระแสที่ค่อนข้างที่จะรายงานไตรมาสออกมามันดีแหละ แต่ว่ามันไม่ตามการคาดหวังของนักลงทุน เพราะว่าเขาคาดหวังเยอะกับหุ้น tech ต่างๆ แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริการ cloud ที่ Google เนี่ยมีการบริการ cloud ที่เป็นหัวใจหลักก็ว่าได้นะครับ ซึ่งถ้ามันเติบโตช้าลงก็อาจจะส่งผลกระทบต่อรายได้โดยรวมในอนาคตได้เหมือนกันนะครับ โอเคเนอะสรุปนะครับ Google ก็ยังเป็นผู้นำ เอ ไอ แต่ต้นทุนสูงอยู่ เพราะว่ามีกระแสหนึ่งก็เรียกว่า DeepSeek ที่มันมาคู่แข่งใช่ไหมครับ แน่นอนว่า DeepSeek เนี่ยอาจจะยังไม่แรงแหละ เพราะว่าโอเคนะครับผม เพราะมันเริ่มมีการแบนจากประเทศต่างๆเนอะ แต่ว่า DeepSeek เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้นทุนเขาต่ำจริงๆ แล้วเขาก็เห็นผลแล้วว่ามันใช้งานเทียบเท่ากับพวก OpenAI ที่ต้องเสียตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ ต้องติดตามกระแสนี้ให้ดีด้วย แล้วก็แน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ย Google เนี่ยครับก็มีการยกเลิกโครงการความหลากหลายหรือ ดี อี ไอ ตามนโยบายของทรัมป์ด้วยนะฮะ ดี อี ไอ ก็คือการจ้างงานแบบด้วยคนแบบหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชนชาติต่างๆนะครับผมนะ เพราะว่าทรัมป์จะมีนโยบายคือ American First นั่นเองนะครับ ซึ่งนโยบายตรงนี้นะครับผมมีความกังวลอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาพลักษณ์นะครับ หรือว่าจะเป็นนักลงทุนที่ support อี เอส จี นะครับ แน่นอนว่าถ้าเขากีดกันความหลากหลายทางเชื้อชาติ ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ การที่พวกหัวกะทิจากมุมโลกต่างๆ จากทั่วโลกต่างๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีความหลากหลายต่อพนักงานเยอะขนาดนั้นแล้วนะครับ ผมก็ต้องติดตามกันให้ดี แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญที่ Google ปฏิบัติตามนโยบายของทรัมป์นะครับ โอเคเนาะ เรามองดูระยะไกลนะครับ Google ก็จะมีโอกาสที่สดใสอยู่ก็คือ ในทีมวิเคราะห์ของเขาเนี่ยเขาก็มองว่าอีก ห้า ปีเนี่ยควอนตัมก็จะมีการใช้งานได้จริง และตอนนี้ Google ก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้ว และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาก็เปิดตัวชิป Willow มาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น big ที่สำคัญนะครับ และทำให้ราคา Google ก็กระโดดขึ้นไปมากๆ และในตอนนี้การพักตัวของเขาก็เป็นการพักฐาน เพื่อที่จะไปต่อหรือเปล่า เพราะในมุมมองอีก ห้า ปี Google ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญกับควอนตัมด้วยซ้ำนะครับผมก็ติดตามกันให้ดีแล้วกันนะครับ โอเคเนอะก็จะมีประมาณนี้ครับกับหุ้น Google เนี่ยนี่ก็จะเป็นภาพต่างๆนะครับ Key Metric ที่มันมีการ Total Revenue ออกมานะครับผมก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับและการลงทุนนะครับผมใน เอ ไอ Infrastructure ของ Google ที่ผ่านมาที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยมันก็ส่งผลต่อ NVIDIA ในค่ำคืนที่ผ่านมาด้วย เพราะว่าราคาก็ปรับบวกมาสูงมากๆ และแน่นอนไปกว่านั้นเนี่ยการที่บริษัทไหนที่จะลงทุนใน เอ ไอ Infrastructure เนี่ยเขาจะต้องซื้อพวกการ์ดวิเคราะห์การ์ดจอต่างๆมาอยู่แล้ว จี พี ยู ซี พี ยู มาเพิ่มประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เอ ไอ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะครับตรงนี้ และแน่นอนว่าหุ้น NVIDIA เนี่ยถ้าเราเปิดกราฟมันดูเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยครับก็คือแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปด ก็สามารถรับราคาในระยะสั้นไว้อยู่นะครับแล้วก็ราคาก็ตอนนี้ปิดไปนะครับผมเป็นเลขหนึ่งขาขึ้นพร้อมทั้งเงินทุนไหลเข้าก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสในระยะสั้นได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าการขึ้นของเขาก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการ rebound สั้นๆนะอาจจะไม่ได้รุนแรงเพราะรายใหญ่ยังไม่เข้าคนติดต่อก็ยังมีอยู่ และใน Time Frame Week ราคาก็ยังดำเนินอยู่ในความเสี่ยงในระยะกลางก็คือ Bearish Divergence นะครับราคามีการทำ New High แต่ ดี อี ไม่ทำ New High ตามก็ยังเป็นความเสี่ยงอยู่นั่นเองแต่ความเสี่ยงนั้นยังดำเนินอยู่ในภาพใหญ่ขาขึ้นที่สวยมากๆของหุ้น NVIDIA นะครับทุกอย่างต่างๆนะครับ NVIDIA ยังคงเป็น bullish ในภาพใหญ่มากๆใน primary trend ก็ว่าได้นะครับแล้วก็ข้อมูลอีกอย่างนึงก็คือรายใหญ่ก็เพิ่มด้วยนะโอเคนะครับ NVIDIA เดี๋ยวผมก็จะแปะในส่วนของต้นทุนรายใหญ่ไว้ให้เพื่อศึกษา เอ ไอ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับกับคลิปนี้นะครับสรุปนะครับผมก็ได้บอกเหตุผลของ Palantir นะครับผมเหตุผลต่างๆว่าตอนนี้กราฟเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับแน่นอนว่า Palantir เนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้าใครจะซื้อเนี่ยครับก็ต้องติดตามพื้นฐานกันให้ดีนะครับผมนะถ้าใครจะขายเนี่ยก็สามารถติดตามพื้นฐานติดตามที่นี่เข้าได้นั่นเองนะครับแล้วก็หุ้น Google ต่างๆนะครับก็จะเป็นโอกาสในระยะยาวเนอะอย่างที่ผมเพิ่งวิเคราะห์ไปแล้วก็ NVIDIA ก็เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวในระยะสั้นแต่เป็นระยะสั้นมากๆนะครับก็ต้องติดตามกันให้ดีนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์เรานะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็สามารถ support เราได้และหนึ่งร้อยสิบบาทของพวกท่านจะไม่เสียเปล่าแน่นอนอย่างแรกครับคุณจะได้รับ เอ ไอ Teacher Highlighter การวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์รายใหญ่แนวรับแนวต้านของหุ้นอเมริกาจีนหุ้นต่างๆมากมายเลยนะครับครบจบในแอปเดียวเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณจะได้ใช้เลยสามสิบวันและรวมถึง เอ ไอ สำหรับหุ้นกระทิงฟรีไปเลยเจ็ดวันนะครับในการซื้อขายหุ้นแบบเรียลไทม์แบบ end of day เลยนะครับก็สามารถติดตามได้ในตรงนี้นะครับผมนะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ